สวัสดีค่ะ วันนี้ที่มูลนิธิวัดไทยอัมสเตอร์ดัม ได้มีพระจากวัดธรรมกายสองรูป คือท่านพระอาจารย์ ชัยยศ แล้วก็ท่านพระอาจารย์สิริ ได้มานำการฝึกนั่งสมาธิ ซึ่งดิฉันก็ได้ไปร่วมด้วย และความจริงแล้วจากที่ดิฉันได้ทำรายการ SuwannaphoomShow ก็ได้เสนอคลิปเกี่ยวกับที่มูลนิธิที่นี้ไปแล้ว 2 หรือ 3 ครั้งนะคะ ซึ่งถือว่าวันนี้เป็นโอกาสดีที่จะได้อัปเดตกิจกรรมต่างๆของมูลนิธิ นะคะ โดยคุณปราณีจะมา เล่าให้ฟัง และนอกจากนั้นดิฉันก็ยังเจอบุคคลอีกหลายท่านเลยนะคะ และโดยเฉพาะ คุณเดือนและคุณดานะคะ จะมาให้ข้อมูลเรามาบอกเราเกี่ยวกับเรื่องพระพุทธศาสนา ประสบการณ์ที่เขาประสบมาว่าเขารู้สึกมีความสุขและมีชีวิตที่ดีขึ้นจากหลักพระพุทธศาสนาได้อย่างไร เชิญติดตามค่ะ
วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปะทังสมาธิยามิ
มุสา
สมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปะมะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายสุขทั้งใจสุขภาพร่างกายแข็งแรง โรคภัยอย่าได้เบียดเบียน ให้ทำมาค้าขายมีความเจริญก้าวหน้าหมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้ มีสมบัติในการสร้างบุญสร้างบารมีได้ไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เมื่อถึงคราวจะประพฤติธรรมก็มีดวงตาเห็นธรรม ได้โดยง่ายโดยเร็วพลัน จงทุกท่านทุกคนเทอญ นึกกรวดน้ำอุทิศวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานัง
ตอนนี้ส่งให้พี่
นิมนต์กลับ
นิมนต์กลับ
นิมนต์ย้อนสอนด้วยนะ
นิมนต์ค่ะ
นี่จ้ะ
วางบนผ้า
มีทานข้าวด้วย
เดี๋ยวไปข้างหลังค่ะ
ก็ไม่มี
สวดมนต์
หรือว่าเขาสวดมนต์ทำวัดเช้ากัน
ทำวัดเช้ากันหรือยัง
นาเพ่งใส หยุดนิ่งสนิทใน หฤทัยณกลางกาย ดวงธรรม สว่างล้ำพหุ dhammakaya พราย เห็นสุด ตลอดสาย ชื่อดวงเดือนนะคะ แล้วก็น้องข้างๆนี้เดี๋ยวให้น้องๆเขาแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่ง ก็ ดีใจค่ะ ที่น้องปริยาคุณปริยาเขาได้มา ให้โอกาสให้พวกเราได้พูด ที่ เราจะบอกว่าศูนย์ปฏิบัติธรรมนี้เรามีเพื่ออะไร เพื่อมารวมพวกเราชาวไทยพุทธที่อยู่ที่นี่กระจัดกระจายให้มารวมตัวกัน ให้เรามีความรักความสามัคคี เพราะตอนนี้ พระพุทธศาสนาของเราประเทศเรากำลังมีภัย เราได้พึ่งพระพุทธศาสนามานานแล้ว ตอนนี้เราสมควรที่จะให้พุทธศาสนาได้พึ่งเราบ้าง เราในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนนะคะ ก็อยากขอฝากทุกคนไว้ว่า ขอให้รู้รักรู้สามัคคี ตั้งใจกันช่วยฟื้นฟูกอบกู้พระพุทธศาสนาขึ้น อย่างน้อยๆที่ amsterdam นี้คนไทยก็อยู่ด้วยกันเยอะ ยังมีอีกหลายท่านที่เป็นพุทธแต่ว่ายังไม่เข้าใจ การเป็นชาวพุทธที่แท้จริงว่า เป็นอย่างไรและรักษาศีลห้าเป็นอย่างไร สิ่งที่พวกเราได้ตั้งใจอุทิศ กายวาจาใจ เพื่อจะแบ่งสิ่งที่ดีๆที่เราได้พบและเรารู้คุณค่าว่าคำสอนของพระพุทธองค์เนี่ยดีมาก และเราก็อยากจะเผื่อแผ่ความดีสิ่งที่ดีเนี่ยไปให้เพื่อนทุกคนไม่เลือกชนชั้นวรรณะ แต่ขอได้ขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์ เรายินดีที่จะทุ่มกายวาจาใจที่จะแบ่งสิ่งที่ดีๆให้ เพราะว่าสิ่งใดที่เราประสบพบเจอมาจากการเป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ย เราก็ยินดีที่จะหยิบยื่นให้เพื่อนๆทุกคน ความสุขของเราคือความสุขของเพื่อนชาวไทยที่นี่ทุกท่าน และความทุกข์ของทุกคนก็คือความทุกข์ของเราด้วยเช่นกัน ก็ขอฝากรายการ YouTube นี้บอกต่อๆไปให้กับเพื่อนชาวไทยทุกท่าน เราเลือดไทยสีเดียวกัน เราเลือดพระพุทธศาสนา มีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์เดียวกัน ขอให้เรารักกันร่วมสามัคคีกัน มาปฏิบัติธรรมร่วมกันและเอาสิ่งที่ดีๆให้แก่กัน ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สาธุ
ค่ะ ดิฉันวนิดาครูดนะคะ อยู่ที่นี่มา 6 ปี แล้วได้ประพฤติปฏิบัติธรรมสายของพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายอาจารย์ ของวัดพระธรรมกาย และได้ ผลที่ปฏิบัติแล้ว เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มาก สิ่งที่มีคำตอบให้ตัวเองก็คือ เราเดินมาถูกทางแล้ว เราพบพระพุทธศาสนาที่ถูกต้องแล้ว เราเกิดมาเป็นชาวพุทธ ที่วิเศษที่สุดแล้ว และอยากจะ อยู่ตรงนี้ทำตรงนี้เพื่อ พระพุทธศาสนา เพื่อครอบครัวเพื่อกัลยาณมิตรทุกคนในโลก ไม่ว่าจะเป็นที่ไหน ก็ขอ มอบกายถวายชีวิตแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อ และคุณยายอาจารย์ ตราบจนถึงที่สุดแห่งธรรมค่ะ
สาธุ สวัสดีค่ะ ปราณีเจือจันทร์ค่ะ ก็อยากจะขอฝากทุกๆคนนะคะว่าตอนนี้ที่ amsterdam สมารักสตราด แห่งนี้นะคะเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมมาประมาณปีครึ่งแล้วนะคะ แต่เมื่อก่อนจะเป็น ศูนย์ที่ชื่อว่า Thai Cultural Interactive Centrum แต่ บังเอิญดิฉันนั่งสมาธิไปก็เลยเกิดปัญญาขึ้นมานิดนึง ก็เลยคิดว่าโอเคปรึกษาพี่ๆเขา ขอเปลี่ยนจากชื่อเป็น Thai Cultural Interactive Centrum มาเป็น International Budhism Meditation Center นะคะ เพราะว่ามันจะได้เปิดให้กว้างไกลไปกว่าที่จะมีเฉพาะสังคมไทยเพื่อที่จะมาศึกษาการปฏิบัติธรรม หรือว่าการนั่งสมาธินะคะ ก็อยากจะขอฝาก ทุกๆท่านนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะมา ร่วมปฏิบัติธรรมทุกวันอาทิตย์ เราก็จะมีกิจกรรมทุกวันอาทิตย์นะคะ มาสวดมนต์นั่งปฏิบัติธรรม นั่งสมาธินะคะ แล้วก็ประจำของทุกเดือนเราก็จะนิมนต์พระอาจารย์มาสอน นั่งสมาธิแล้วก็ปฏิบัติธรรมกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะในการนี้นะคะคุณดาได้เล่าให้ดิฉันฟังด้วยนะคะว่าที่อยู่ที่เมือง
เอาโฮเรนค่ะ
ค่ะได้มีการนัดพบกันเพื่อที่จะปฏิบัติธรรมด้วยไม่ทราบว่าบ่อยครั้งมากแค่ไหน
ก็ทุกอาทิตย์ค่ะ ทุกวันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์
ค่ะและ
ที่บ้านของคุณดาเองหรือยังไงคะ
ค่ะ ที่บ้านที่ร้าน
ค่ะแต่ว่าที่นี่ก็เดือนละครั้งใช่ไหมคะคุณปราณี
ค่ะ
ค่ะและสำหรับคุณเดือนเองไม่ทราบว่ามีการปฏิบัติธรรมไหม
จากการเริ่มต้นนะคะ ก็ได้เปิดเป็นบ้านกัลยาณมิตร แล้วก็รวบรวมเพื่อนๆมาเปิดได้3ครั้งแล้วปรากฏว่าเพื่อนทุกท่านเนี่ยเขาก็มีงานคือทำงานร้านอาหารเขาไม่สะดวกมากัน ก็เลยตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้เปิดต่อ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีใครต้องการ ที่จะไปนั่งสมาธิก็คือได้ทุกวันตามสะดวกอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ายังไม่มีอะไรเป็น แบบเป็นพิธีการประจำแต่ว่า ก็จะไปกันทั่วได้ข่าวว่าเพื่อนคนนี้อนิมนต์พระอาจารย์มาทำบุญเราก็จะไปร่วมกัน เพราะว่าพวกเรานี่เป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่เป็นดวงเดียวเหมือนอย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้เคยให้โอวาทไว้กับพวกเรา
แล้วพี่เดือนอยู่เมืองไหนคะ
พี่อยู่เมืองไลเดนประเทศเนเธอร์แลนด์จ้ะ
ค่ะความจริงแล้วก็ไม่ไกลจาก amsterdam นะถ้าว่ายึดถือกรุง amsterdam เป็นจุดศูนย์กลางนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
กัมมังปทาคินะปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเต
ให้ใจเราสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ใจหยุดนิ่งใสๆใจเย็น เมื่อ เราประพฤติปฏิบัติธรรม ต้องถามว่า โดยวันสงกรานต์ของเราเนี่ย เด็กที่มาในภายหลังก็จะไม่รู้ว่า แก่นการปฏิบัติควรจะปฏิบัติอย่างไร แต่ถ้าเรารู้แล้ววันนี้ ประเพณีวันสงกรานต์ เรามาแล้วเราได้ประโยชน์ด้านไหน หลักๆก็คือ เรามาแสดงความกตัญญูรู้คุณ มาเพื่อ ขอขมาลาโทษทั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จริงๆแล้วนอกจากนี้ผู้เป็นเด็กก็ควรจะขอขมากับผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ผู้ที่เป็นผู้อาวุโสด้วย
และท้ายนี้ถ้าเผื่อว่าท่านสนใจอยากจะไปร่วมกิจกรรมของมูลนิธิวัดไทยใน amsterdam ก็ติดต่อไปได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ สวัสดีค่ะ